สวัสดีครับมาเจออาร์ตครับในช่อง Artarai เที่ยวงานไปได้บ่อยครับตอนนี้เราพาทุกคนมาที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลครับหรือวัดบางโทงเนาะก็คืออยู่ตรงกระบี่นะครับจากอ่าวนางมาประมาณสัก 80 กิโลได้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับแต่ว่าคุ้มครับเพราะว่า background ข้างหลังสวยมาก ที่นี่เป็นวัดของรัชกาลที่ 10 นะครับ ดังนั้นถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวกระบี่ครับแนะนำเลยให้มาจุดนี้ครับในการมาสักการะ เนาะเพื่อความเป็นสิริมงคล บูชาผ้าห่มพระมหาธาตุครับ เดี๋ยวเราทำพิธีครับผ้าห่ม บูชาพระมหาธาตุ ครับเราได้เข้าไปทำพิธีก็คือห่มผ้าพระมหาธาตุนะครับก็คือ ผ้าหนึ่งผืนเนี่ย299 บาทนะครับถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ก็ให้บูชาครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ ตอนนี้เราอยู่ร้านราชรส ติ่มซำที่กระบี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมว่าติ่มซำรสชาติเป็นยังไงครับตามมาเลย อันนี้คืออะไร ตอนนี้เราเข้ามานั่งในร้านครับราชรส ติ่มซำเรียบร้อยเมื่อกี้ไปเลือกติ่มซำเนอะใครจะกินติ่มซำแบบนึ่งทอดให้ไปเลือกด้านหน้าเลยเนาะแล้วก็ที่นี่เขาจะมีเมนูหลาย ๆ อย่างให้เราลองทานด้วย นะครับร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ประมาณสัก ตี 5:30 6 โมงเช้าครับอยู่แถวลานปูดำเลยใครพักแถวอ่าวนางก็ขับรถมาประมาณสัก20 นาทีได้นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบ recommend ร้านหนึ่งของกระบี่เลยมาแล้วต้องทานเนาะเดี๋ยวเราลองทานว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เรากินเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ 430 บาทนะครับเมื่อกี้ถามพี่เจ้าของร้านแล้วร้านเปิดตี 5:30ถึงเที่ยง ถ้าใคร จะกินอาหารเยอะๆเนี่ยต้องมาช่วงเช้าก่อน 10 โมงนะถ้าใครมาสายเนี่ยก็จะเหลืออาหารไม่มากแล้วนะครับ ดังนั้นใครมากระบี่ครับแนะนำให้มาทานร้านนี้เลยครับรสชาติเยี่ยม ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่วัดถ้ำเสือนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกระบี่ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศครับว่าข้างในนี้เป็นยังไงครับ และอย่างที่เราบอกครับเมื่อวานเราไปเที่ยววัดบางโทงมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวัดถ้ำเสือเป็นยังไงครับตามมาเลย คู่ครับเราได้มีการถวายสังฆทานตรงนู้นนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะใครมาอยากถวายสังฆทานก็เชิญเลยนะครับและอย่างนี้เราจะเดินขึ้นไปดูที่ทางชมถ้ำเสือครับตามมาเลยครับ นี่คือประวัติของวัดถ้ำเสือนะครับที่มาที่ไปนะครับดูได้ตรงนี้ ถ้าท่านไหนมีเวลาครับ ให้เดินขึ้นไปเลยครับ 1,237 ขั้นครับ โอ้โหลิงเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ท่าอากาศยานครับนานาชาติกระบี่แล้วครับ เราจะพาคนไปที่บางกอกแอร์เวย์เลาส์นะครับ ถ้าใครขึ้นสายการบินนี้มีข้อดีตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปที่เล้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากเล้าเนี่ยปริมาณคนใช้ตอนนี้เยอะมากครับ เราก็เลยกดเครื่องดื่มแล้วก็ของว่างครับ มาทานข้างนอกแทนเนาะ ยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ